โนขอนำเสนอบ้านสวนสไตล์บ้านสวนให้ชมนะคะ บ้านสวยสไตล์บ้านสวน พื้นที่กว้างขวางค่ะ อากาศดีน้ำไม่ท่วมนะคะ เนื้อที่ขนาด สอง ไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ให้ลงสวนได้สบายเลยนะคะ พื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน หรือจะปลูกบ้านเพิ่มเติมนะคะ ทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม ก็สามารถจัดกันได้เลยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ บ้านสวยหลังใหญ่ค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมแอร์ สอง เครื่อง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ตามภาพเลยนะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีค่ะ ไม่เปี่ยวนะคะ มีไฟส่องสว่างทางตลอดทางด้วยนะคะ ตัวบ้านสวยค่ะ ทำเลดีอยู่ใกล้ถนนพหลโยธิน เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย และสามารถเดินทางไปเส้นหลักได้หลายเส้นทางเลยทีเดียว เชื่อมต่อกับหลายๆอำเภอด้วยนะคะ ราคาแปลงนี้ค่ะ ปรับลดราคาพิเศษต้อนรับสงกรานต์นะคะ จาก สี่ล้านสามแสนบาท เหลือ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนและภาษีผู้ซื้อเป็นคนออกทั้งหมดนะคะ สองไร่เก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน สนใจนัดชมแปลงจริง หรือต้องการสอบถามติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ คุยเจรจากันโดยตรง นัดหมายล่วงหน้าไปดูแปลงจริงกันด้วย จะได้ตรวจสอบสภาพแวดล้อมและแนวเขตพร้อมเอกสารนะคะ สวัสดีค่ะ